แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนเลยตอนเที่ยงคืนเป้งนะคะ คืน 29 เข้าคืน 30 นะคะ มีการรับตัวผู้เล่นในสัปดาห์ที่ 5 ของลีกสหรัฐอเมริกาของ a t l e t Unlimited Volleyball All Pro Sport ค่ะ ครั้งนี้เหมือนจะเป็นครั้งที่แฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ เพราะว่าแฟนๆ อยากให้นุศราต้อมคำอยู่กับคนนี้ตั้งแต่สัปดาห์แรก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันเป็น final แล้วนะคะ และนุศราก็ได้อยู่กับเธอคนนี้ สมกับที่แฟนๆ อยากให้อยู่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่ 5 เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยทางนุศราต้อมคำเนี่ยจะอยู่ทีมเดลาครูสมาโดยตลอด ทีมในสัปดาห์แรกนุศราต้อมคำก็อยู่ทีมเดลาครูสนะคะ และทำผลงานได้ดี ดีจนนุศราติด 1 ใน 4 ของ leaderboard อันดับของรายการและขึ้นมาเป็นกัปตันเองในสัปดาห์ที่ 2 พอสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 นุศราต้อมคำก็ยังอยู่ทีมของแม่เดลาครูส เดลาครูสก็ไม่ปล่อยนุศราต้อมคำไปไหนเลยนะคะ ถึงแม้ว่านุศราต้อมคำจะมีข่าวว่าได้รับอาการบาดเจ็บ เพราะว่าไม่ได้ลงแข่งขันเลย ลงมากที่สุดเนี่ย2ลูก ทั้งสัปดาห์นะ คือทั้งสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 เนี่ย ลงมากที่สุดคือแบบ เอาตรงนะ เท่าที่จำได้นะ ไม่เกิน 5 ลูก ไม่เกิน 5 ลูกใน 2 สัปดาห์ มันก็เลยแบบแฟนๆ ก็คิดถึงมากว่าแบบเป็นอะไรบ้าง เป็นยังไง เป็นห่วงนะ อยากเห็นนักกีฬาในดวงใจตำนานเจ็ดเซียน ตำนานเซตเตอร์ระดับโลกเนี่ย ได้ลงแข่งขันบ้าง แต่ก็ยังไร้วี่แววค่ะทุกคน ไร้วี่แววนุศราต้อมคำลงแข่ง ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ พอมาสัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์ที่ 5 ที่เรากำลังจะมีการแข่งขันขึ้นนะคะ ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะ อีกประมาณ 2 วันเท่านั้น เราจะเริ่มแข่งขันสัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์นี้ นุศราถูกเลือกเข้าไปอยู่ในทีมสีม่วง นั่นคือทีมสาวดาเนดรูนะคะ ที่พวกเรารู้จักกันดี และไหนคนที่แอดบอกว่านุศราต้อมคำจะไปอยู่กับใครนะ คนที่แฟนๆอยากให้อยู่ นั่นก็คือนุศราต้อมคำอยู่กับมอลลี่แบ็คแคทค่ะทุกคน middle block ในดวงใจของแฟนๆวอลเลย์บอลไทยหลายท่านเลย อยากให้นุศราเนี่ยอยู่กับมอลลี่สักทีทำไมไม่เลือกมอลลี่คู่กับนุศราทุกคนคะการเลือกการรับตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เลือกพร้อมกันนะคะทุกคน คนเดียวกัปตันคนแรกไม่ได้เลือกลูกทีมครั้งเดียว แต่เป็นการเลือกเรียงลำดับนะคะ 4 3 2 1 ก็เหมือนประมาณว่าใครอยากได้คนไหนก็ต้องรีบคว้าตัวก่อนเลย มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักกีฬาคนนั้นๆด้วยนะคะว่า นักกีฬาคนนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่กัปตันของแต่ละสีของแต่ละทีมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเลือกเป็นคนแรก นี่คือการแสดงถึงศักยภาพที่แอดมองว่ามันค่อนข้างเป็นลีกที่ โชว์ศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้ค่อนข้างดี ถ้าคุณเจ๋งมาก คุณก็ถูกกัปตันเลือกเป็นคนแรกให้เข้าทีม เพราะไม่อยากให้ใครเข้าใจปะนี่คือสิ่งที่แอดบอกว่าลีกเนี้ยมันเลยน่าดู นุสราต้อมคำถูกดานิเอลดรูนะคะ เลือกเป็นลำดับที่ 7 เป็นลำดับที่ 7 ของทีม เดลาครูซเนี่ยก็ยังไม่ได้เลือกเซตเตอร์เป็นลำดับต้นๆ เดลาครูซก็เลือกเซตเตอร์เป็นลำดับ กลางๆค่อนมาท้ายๆ แต่เดลาครูซเนี่ยเลือกเซตเตอร์เป็นคนเดิมค่ะ นั่นก็คืออาริชาชิลเดรสซึ่งก็เคยอยู่กับเดลาครูซมาแล้ว ส่วนทีมสีม่วงทีมของนุสราเนี่ยดานิเอลดรูเนี่ยก็เลือกเซตเตอร์คนแรกเลยเป็นลำดับที่ 3 นั่นก็คือนาตาเลียอีกแล้ว นาตาเลียเป็นเซตเตอร์ที่ดานิเอลดรูเลือกเป็นอันดับที่ 3 หลังจากนั้นดานิเอลดรูก็เลือกนุสราต้อมคำเป็นเซตเตอร์ลำดับที่ 7 สิ่งที่เห็นในทีมของนุสราทีมใหม่ทีมสีม่วงในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็คือดรูเนี่ยเลือกหัวเสาก็เหมือนเลือกเป็นชุดๆอะทุกคน หัวเสาเป็นลำดับแรกนะคะ middle block เป็นลำดับ2เซตเตอร์ลำดับที่3บีหลังอันดับที่ 4 แล้วก็วนมา middle block หัวเสาเซตเตอร์บีหลัง middle block แบบนี้เป๊ะเลยดานิเอลดรูเลือกแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป็นชุดๆเลย ดังนั้นการที่นุสราถูกเลือกเป็นเซตเตอร์เรียกว่าเป็นเซตเตอร์ลำดับแบบลำดับรองจากเซตเตอร์คนที่ดานิเอลดรูเลือกอย่างนาตาเลียนะคะ เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดรูก็คงคิดมาดีแล้วแหละว่าเราจะต้องวางผู้เล่นไว้เป็น2ชุด2ชุดนะ ที่จริงเดลาครูซก็อาจจะอยากเลือกนุสราเข้าไปในทีมก็ได้ แต่ดรูเป็นคนเลือกก่อนดรูแย่งฉันก่อน แต่สิ่งที่แฟนๆก็ยังมองเหมือนเดิมก็คือ นุสราทำไมไม่ถูกเลือกเป็นลำดับต้นๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะเป็นรูปแบบเกมแหละทุกคน แล้วก็มีข่าวว่านุสราต้อมคำมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่แอดว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าหลังจาก week ที่2เนี่ยที่นุสราเป็นกัปตันเนี่ย week 3 week 4นุสราก็ยังได้ลง คืออย่างน้อยก็ยังเห็นได้ลงว่าแบบ2 3 4 ลูกประมาณนี้ดังนั้นการบาดเจ็บของนุสราต้อมคำเนี่ยแอดก็ยังมองว่าอย่างน้อยก็ลงแข่งได้ ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่น่าจะน่าห่วงอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็รอดูค่ะ สัปดาห์ที่ 5 นี้นุสราถูกเลือกให้อยู่กับทีมแดเนียลดรูทีมสีม่วง และก็อยู่ร่วมกับสาวมอลลี่ที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยอยากให้อยู่ด้วย จะเป็นอย่างไร รอดูนะว่าสัปดาห์ที่ 5 เนี่ยจะเห็นนุสราต้อมคำได้ลงแข่งส่งท้ายเกมส่งท้ายรายการส่งท้ายลีกสหรัฐออโปรสปอร์ตหรือไม่ ก็ภาวนาให้ลงนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ลงเลยอะคือได้ลงมากสุด 2 3 4 ลูกเท่านั้นหลังจากสัปดาห์ที่2อะทุกคนใครจะไม่คิดถึง เราต้องดูอะคือเราแบบโอ้มีโอกาสได้ดูฟรีผ่านวอลเลย์บอลทีวีอีกเขาถ่ายทอดสดให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยดูฟรีแต่นุสราไม่ได้ลงอย่างเงี้ยเราก็คิดถึงคือประเด็นแหละคิดถึงบวกกับเป็นห่วงด้วย ก็หวังว่าสัปดาห์ที่ 5 จะมีเซอร์ไพรส์ให้นุสราต้อมคำลงเป็นเซตเตอร์ตัวหลักนะคะ แต่อย่างว่านาตาเลียก็อยู่ทีมเดียวกันนะคะ ก็ไม่รู้เลยอะภาวนาให้นุสราไม่เป็นอะไร แล้วก็ภาวนาให้นุสรา ลงแข่งในสัปดาห์ที่ 5 ส่งท้ายให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยได้ดีใจหน่อย ได้เซตให้กับมอลลี่หน่อย อยากให้นุสราเซตให้กับ middle block มอลลี่คู่ใจหน่อยนะคะ ทุกคนคิดว่า สัปดาห์ที่ 5 นุสราจะได้ลงไหม และดรูเลือกนุสราต้อมคำไปเนี่ย โดยที่นุสราไม่ได้อยู่ทีมเดลาครูซเนี่ย คิดว่าทีมดรูจะเป็นอย่างไร ลืมบอกตารางการแข่งขันค่ะทุกคน ทีมของนุสราต้อมคำนะคะ จะเริ่มแข่งวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ วันที่ 2 เนี่ยคู่แรกก็คือทีมสีส้มและทีมสีฟ้านะ7โมงเช้าที่เห็นคือเวลาไทยเลยนะ แล้วก็ทีมนุสราจะเป็นทีมของเดนเน่ดรูนะคะ สีม่วงจะเจอกับทีมของสาวบริทานีนะคะ9โมงครึ่งหลังจากนั้นวันที่ 4 จะเป็นทีมของดรูนะคะ เจอกับทีมของเดลาครูซเวลา7โมงไล่ไปนะคะ หลังจากนั้นปิดท้ายค่ะ ด้วยทีมดรูนะคะ สีม่วงจะเจอกับทีม King d a r i c h e l นะคะ เวลา7โมงของวันที่ 5 ดูตารางการแข่งขันได้ที่หน้าจอเลยนะคะ เวลาที่เห็นคือเวลาไทยค่ะเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้หน่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศ ขอให้ทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สำคัญดูแลสุขภาพรักษาร่างกายกลับประเทศไทยสมบูรณ์ 100%ด้วยนะคะ